แถมลองลุกยืนให้ลุงดูสิ
จากลุกไม่ได้อ่ะ จากลุกไม่ได้ดูที่ลุกได้ไหมช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
อย่าไปกินแล้วต้องพูดดังๆ
นะ
หูตึง
ลองลงลุกที่ลุง
ลุกขึ้นหน่อยลุกให้ดูหน่อย
ลองลุกขึ้นหน่อยจะดูหลังจากที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตรงนี้ดู
นะเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ย เกาะหน่อยก็ยังดี
แหละแล้วก็ไปสี่ขานั่นน่ะนะ
นี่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 
ก็ไม่ต้องนุ่งให้เขาแล้วเขานุ่งเองแล้ว
เหรอฮะเดี๋ยวนุ่งแพมเพิร์สเองได้หมดแล้ว
ได้แล้ว
ดีใจไหมลุง ดีใจไหม ดีใจไหม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
80 กว่า
80 กว่า
88
โอ
โอ้ยไม่ถึงแล้ว
้
หลงแล้ว แม่จะโกงเขาไง
ดีใจไหมครับที่เดินได้ที่ดีใจไหมที่ลุกขึ้นได้ดีใจไหม โหไม่ค่อยดี
ดูไม่ดีเลยละ
พ่อเขามา
ไปโรงพยาบาล
พ่อเข้ามาใกล้ๆถามใกล้ๆอ่ะ
ไม่เป็นไรฮะ ไปโรงพยาบาล
เนี่ยไปนอนอยู่กี่คืนไม่รู้หมอบอก ให้ญาติทำใจแล้วให้ลูก
เหรอฮะ
แล้วก็ ถามว่าพยาบาลก็ถามบอกว่าจะให้ยื้อไหม อ้าวคุณหมอยื้อแบบไหนแล้วยายไม่เข้าใจเนี่ย
นั่น
ก็ว่าไม่เคยรู้อ่ะ
ครับ
นี่พอดีอีกเตียงนึงคือกำลังยื้อกันอยู่นั่นน่ะทำอีท่านั้นน่ะโอ้ยไม่เอาแล้วอย่างนั้นน่ะ
เหรอ อ่าฮะ อ๋อยื้อไม่ยื้อแล้วล่ะ
ไม่ยื้อปล่อยให้ถ้าเขาจะไปปล่อย
มาลุอะไรกัน
ถ้าเขาจะไปปล่อยเขาไป
สบายสบายไม่ต้องไป ข่มขืนเขา
เสร็จแล้วก็หมอบอกว่ามีเข็มสุดท้ายทดลองดู ถ้าหายก็หายไม่หายก็ไปเลย
หมอศรีวิกอะ บอกว่าเดี๋ยวยายลองยาตัวนี้อีกตัวนะ
ครับ
ถ้าไม่หายก็ ช่วยไม่ได้แล้วสุดท้าย
แล้วออกกลับมาบ้านก็มาซื้อยากระสายเส้น
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ฟังตอนนั้นนะ
ยังไม่ได้ฟังตอนนี้ไม่ได้ฟัง
ตอนนั้นยังไม่มีมั้ง
ฮะ
ตอนนั้นยังไม่มี
ตอนนั้นยังไม่มีเนาะ พอมีตอนหลังเนี่ย
ก็ฉันฟังอยู่อ่ะ
ใช่
ไออะไรอ่ะ
กระสายเส้น
ไอตุยตุยฉันยังซื้อไปให้น้องสาวฉันกินเลยฉันชอบซื้อยาไปให้คนที่เขาไม่ค่อย
ซื้อตุยตุยไปให้กินให้น้องสาว
ไปให้น้องสาวกินขวดละ350อ่ะกระปุกเลย
แล้วคิดยังไงไปซื้อกระสายเส้นของลุงวิทย์มาให้เขา
ก็ฟังพูดละลองที่วะ
อืม อืม
ตอนแรกก็ไปเอามาขวดนึง
อ่าฮะ
ก็ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
อ่า
ขวดที่สองกินอีกโอ้ยกิน3 เวลา4 เม็ด4 เม็ดเลยนะคุมเลย
ครับครับครับ
ชาหน้า
อ่า
คุมให้กินเลยไม่ลั่นแล้ว
ครับ ครับ
ทีละ4 เม็ด4 เม็ด
ครับ
หมดไปซื้ออีกซื้อไอ้หนูเนี่ย ทั้งหมด ตาแถมกินหมด6 กระปุกเลยกระปุกรวม6
หกกระปุก
กระปุกแล้วอะไรอะ
จาก
เอามาที่หลังเนี่ย
เจ็ดมังกรด้วย
ไปซื้อ7 มังกรตอนแรกเอามากระปุกให้คนที่เขาปวดเมื่อยไปครึ่งกระปุก 50 เม็ดแบ่งให้เขาไปแบ่งให้ทานให้เขา
แต่ว่ากินกระสายเส้นของลุงวิทย์ไปทั้งหมด7กระปุก
ไม่ถึง 6 อีกก็
จาก 6 กระปุก
7กระปุกนั่นให้ลูกสาวไปกรุงเทพ
อ๋อ อันนี้6กระปุกเนี่ยจากเดินไม่ได้ลุกไม่ได้
6 กระปุก
นะเวลาขี้เยี่ยวต้องพาไป แพมเพิร์สช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ไม่ได้อะ
ตอนนี้
เสร็จเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนจนมาโหแล้วฐานะ
ลุก เหรอ
เรียกไอ้ไปเดี๋ยวหา เดี๋ยว
เหรอตอนนี้เปลี่ยน
แป๊บไป เชื่อไหม ไอ้ห่อละ200 กว่าบาทอะคืนกับวันน่ะหมดอะ
เหรอ
โอ้โหตาแถมฉันไม่มีตังค์ซื้อเลยนะ
นั่น
รู้ไหมเนี่ยถ้าตาแถมใช้แบบเนี้ยเดือนต้อง6,000นะ
<laughs> ลุงแถมตอนนี้เปลี่ยนแพมเพิร์สได้เองหมดแล้ว
ได้
พยุงกายขึ้นได้แล้ว
ได้
ไปเข้าห้องน้ำได้
แล้วเนี่ยถ้าเข้าไปกินข้าวในครัวน่ะไปอ่ะอะไรอ่ะไปอ่ะนะ
ไปได้หมดแล้ว โอ้ในครัวบ้านอย่างกว้างเลยอ่ะ
นะไปอ่ะ
โอ้บ้านตั้งตกเท่าไหร่เนี่ย
ไปกินนะ
เกือบ20 เมตรอ่ะ เนาะ
เนี่ยเขาปลูกผู้ชายเนี่ยจะหมดอ่ะไอ้
ให้ลุงแถมจับขวดยาโชว์หน่อยสิ
แต่ จับขวดยาโชยหน่อยที่กินเดินได้เนี่ย
จับชูหน่อยจับชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย
ชู หน่อย ชูหน่อยไอ้ทิพย์มันจะถ่าย
เนี่ย เจทิพย์ตลาดหัวดง นะจะถ่ายรูปเอาไปลงเฟซบุ๊ก เพื่อเป็นการยืนว่ากระสายเส้นของลุงวิทย์สวรรคโลกช่วยเหลือได้ จากเดินไม่ได้ นะ หมอบอกว่าจะยื้อไหมอ่ะ
นี่
นะบอกไม่ยื้อแล้ว
ถ้าเขานอนตะแคงเลยนะ
นะฮะ
เวลาจะกินอะไรจะกินข้าวอ่ะนอนตะแคงเขาเอาศอกเนี่ยด้านเลยข้างนะ
ครับ เหรอฮะ
ก็ลุกไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนี้กินเองได้หมดแล้ว
กินได้
กินได้
ไม่ต้องก่อนไปไหนไม่ได้เลยต้องคอยเฝ้าอยู่
ตอนนี้ยังตึงหมดเนาะ
ไม่ได้ยินแล้ว
โดยเฉพาะหูตึงอยู่
ไม่รู้เรื่อง
โอ
ช้อบเย็บก็เย็บเสื้อเย็บชอบเย็บกระดุมจังเลยเอาเข็มวางไหนอะเนี่ย
ย เหรอ ตอนนี้เย็บกระดุมได้แล้ว
โอ้ยเย็บมาเนี่ย
แล้วเวลาร้อยตูดเข็มอ่ะ
รอยเขาเองเอาไหน
นั่น
เข็มไปไหนอ่ะ
โอ้โหเข็มไปไหนเข็ม
เข็มอ่ะ
โอ้
เออน่ะ
พ่อลองให้ทำดิ
ไหนลองทำดิลองทำสิ ลองทำให้ดูที่ร้อยจุดเข็มให้ดูสิ
ให้ร้อย
ลองร้อยจุดเข็มให้ดูสิ
อ่ะดึง
ตูดเข็มไม่หน่อย
อ่ะดึงได้ออก
เอาดึงได้ออกดึงได้ออกก็ร้อยจุดเข็ม
ร้อย
ดึงใหม่ดึงใหม่เอาป้ามีป้าบุญมี
ลองร้อยดิ
เอาดึงนะ
ร้อยตูดเข็มหน่อย
ร้อยจุดเข็มโชว์หน่อยสิกินกระสายเส้นหูตาดีร่างกายแข็งแรง
ร้อยให้
อ้าว
ไอ้ทิพย์มาดูหน่อย
ร้อยจุดเข็มให้ดูหน่อย
ไอ้ทิพย์มันจะ ดูว่าเก่
นี่อายุ80กว่าแล้ว
งขนาดไหนอ่ะ ว่าร้อยตูดร้อยเข็มมาเจ๊
ร้อยจุดเข็มได้เอาที่เอา
เอา นะ
ร้อยจุดเข็ม ใจเย็นๆ ใช้เวลาหน่อยเนาะ ได้ไหม
ตาแถมจับได้มันยาวไปหน่อยอ่ะ
ได้ไหม
จับให้มันสั้นๆสิ
เออ เออลองดูทีลองดูที
อ้ายเขาร้อยเย็บเขาอยู่ประจำ
ตาแจ่มเลย
นะเห็นไหมล่ะ
นั่นเห็นไหม ได้แล้วนี่มันต้องอย่างนี้โอ้โหสุดยอดเลย
เป็นไง
นะฮะกินข้าวได้เยอะไหมครับเนี่ย
หลายเหมือนกันแหละ
เหรอ กินข้าวได้แข็งแรงดีหน้าตาดีขึ้นเยอะใส่เพื่อนได้เอง เข้าห้องน้ำได้เอง แล้วตอนนี้ยังมีกินอยู่ใช่ไหมครับ
เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยเขาปลุกที่ 6อะเหลือเนี่ยเหลืออีกทีเดียวมั้งเนี่ย
เหรอ แจ็คไปเอาที่รถมาให้กระปุกนึงที่เลย ไป
ฉันชอบซื้อให้ทานเขา
เหรออ๋อเอาไว้กินดีแล้วซื้อยาให้ทานคนอื่นเขากินเนี่ยเราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วย
ชอบ
เนาะ นี่จากชีวิตที่รอดตายมาแบบบุดหวิด นะหมอสั่งบอกว่า50/50แล้ววะเนาะ
เตรียมมาให้ลูกชายมาเอาเสื้อผ้าแล้วอ่ะ
เหรอให้มาเสื้อผ้าเตรียมไปใส่ตอนตายว่างั้นเถอะ
ใช่ก็หมอบอกอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
ไอ้ลูกชายกลับมาถึงบ้านร้องไห้โฮเลยเสียเพราะว่า
เหรอ เออ
ก็หมอก็บอก
อือหือ
เรียกไอ้พวกลูกอยู่กรุงเทพมากันโอ้
แล้วลูกๆรู้ยังครับว่ากินกระสายเส้นของผมกินแล้วดีขึ้น
ยังเดี๋ยวย่าตายเนี่ยเขามา
เหรอ
อาทิตย์นี้เนี่ยมา
อ๋อตอนนี้ยังไม่มาเนาะยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ยังไม่ได้โทรบอกกันเลย
โอ้โหยุ่งจังเลย
เหรอเขายุ่งจังเลยยังไงลูกเต้าเห็นสภาพอย่างนี้ก็คงจะดีใจอะเนาะ
เนี่ยลูกชายคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะ
อืม
เขาทำห้องให้
อืม
ตอนแรกอ่ะ ห้องโน้นห้องแอร์โน้นนะ
นะฮะ
โน้นตัวห้องโน้นอีหลังโน้น
ครับ ครับ
ไม่นอนนอนหน่อยเดียวไม่นอน
ไม่นอน นอนเดียวไม่นอน
ไม่นอนนานเลยนะเนี่ยไม่นอน
แล้วมานอนตรงนี้
ไม่นอนเขาก็ไปทำห้องนู้นแกเดินไม่ค่อยไหวไปทำให้ไหนเลยนั่นน่ะที่โล่งๆเลยนะ
เออ แล้ว แล้วกลางคืนนอนข้างในนะฮะ
ไป นอนนี่แหละ
เอายุงไม่กัด
ทำวดใหม่ๆนี่แล้วเนี่ยทำใหม่เนี่ยบอก
อ๋อมุงลวด นะ มานอนเฝ้ากระไดกลัวขโมยเข้าบ้าน นะ
ตาแถมตาแถมแค่นี้ไม่มีที่ไปเลยนะ
เออ
ไม่มีที่จะไปเลยนะ
โอ้มีลูกกี่คนนะเนี่ย
4 คน
สี่คนเนาะอ๋อ อันนี้ผมให้ไว้เนาะ
วันนี้เอาไหว้ไอ้ให้พรให้พร
เอายาให้ไว้เอานะ ให้ไว้
ให้เขาร่ำเขารวยหนักๆเขาให้ยาต่ออายุ
เอาครับ ให้ยาไว้นะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเอาให้หายเนาะให้แข็งแรงกว่านี้เนาะครับครับ เอาละโอเคละ ลุงแถม นามสกุลอะไรนะเนี่ย
เทศทอง
ลุงแถมเทพทองเนาะ
เทศ
เทพทองเหรอ
จากเทศทอง
ลุงแถมเทพทอง อยู่หัวดง จังหวัดพิจิตร
83แล้วมั้งเขาปีมาแม่อะ
83 อยู่ไป108 ปีเนาะ อยู่ไป108 ปี
ไหวไหม ไม่ไหว ทำไมอ่ะ ยอม เหรอ ไม่สู้ ทำไมไม่สู้เรา สู้สิ
ลุกเดินได้เข้าไปกินข้าวเองได้หมดแล้วเนาะ
ไป เดินสี่ขาไปนะ
ต้องเดินสี่ขา
อ่ะลองให้เดิน
เอาเดินสี่ขา
เดินสี่ขา
ไหนลองเดินสี่ขาดูดิ
ลองเดินสี่ขาให้ ลุงวิทย์แกดูหน่อยสิ ลองไปเดินสี่ขาแล้วให้ลุงวิทย์แกดูหน่อย
สี่ขาตรงนี้มั้ยต้องยกมาตรงนี้มั้ย
ไปเดินสี่ขาให้แกดูหน่อย
นี่
คนเก่งต้องลอง คนเก่งต้องลอง เมื่อก่อนนี่แกลุกไม่ได้นะฉันต้องอันนี้มาเทียบ แล้วก็แกก็ล้างขึ้นแล้วก็ฉันก็ลากไปลากนะต้องลาก
นะฮะ
ต้องลากไปคือ ลากใช่ไหม เก่งไหมล่ะ
ยกสี่ขาได้เองด้วย
ไปได
โอ้โหสุดยอดเลยเก่งนี่
้ นะ นั่นน่ะนะ
นี่เห็นไหมครับเพราะ
ไปแล้วนะ ไปถึงไหนก็ไปได้แล้ว
สมุนไพรกระสายเส้นของลุงวิศวรรณคัลโล 83 ปี ลุกไม่ได้เดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ขี้เยี่ยวไม่ได้กินข้าวไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองได้หมดแล้วตอนนี้เดินเข้าห้องน้ำได้กินข้าวได้โอ้รอดตาย เนาะ นะครับเอาละครับกลับมาเลยเอากลับมา
ไปได้แล้วสบายแล้ว แต่
ลุง
กลับมา
กลับมากลับมา
ไม่ใช่ชินแล้วไอ้ทิพย์หัน
ไปแล้ว มากลับมากลับมาลุง ลุงกลับมา
กลับไอ้ทิพย์
กลับมางี้เลย
บอกแล้ว
โอ้พยายามให้เดินบ่อยๆนะ
จ้า
เดี๋ยวก็ต้องไปออกไปออกกำลังกาย
โอ้ก็มีนะไอ้ที่ออกกำลังน่ะ
เหรอ
ไอ้ที่เป็นจักรยานปั่นน่ะนู่น นู่น ไปเดิน
เอาละเอาละเข้าที่
เอาเข้าที่ได้แล้ว
เข้าที่แล้วเดินมาเองบ่เดี๋ยวนี้
แกยืนใส่กางเกงแกได้ไม่ต้องเกาะ
ไม่ใช่ยืนใส่กางเกงได้เองแล้ว
ไม่แต่ฉันกลัวจะล้มฉันไม่ค่อยให้ยืน
แล้วเวลาจะมานั่งที่เก่านี่มาไง
คานมา
อ๋อ
แกเกาะ
อันนี้เก็บเข้าที่
โอเค
อ๋อแต่เวลา
โอ้ขยันเก็บ
ลงจากเตียงจะไปเอาสี่ขาก็คานไปก่อน
ก็คานแกไป
แต่ก็ยังดีนะ แต่เวลาเข้าน้ำก็ใช้สี่ขาไปงี้แหละ
จ้ะ
ไปกินข้าวในครัวก็ใช้สี่ขา ไม่ต้องตักข้าวมากินตรงนี้แหละ
ที่ฉันเข้ามา
เหรอ เอาละเก็บโอ้เก็บดีซะด้วยนั่น
แต่ ไม่ได้
เก็บละเอียดด้วยละเอียด โอ้ เก็บละเอียดเอามาละ โอ้แข็งแรงเก็บเสร็จก็คานมาหน่อยนึง
นะ ก่อนคานก็ไม่ได้ลูก
เมื่อก่อนคานก็ไม่ได้
ด้านเลยเห็นแม่หนู
แต่นอน ข้อศอกด้านเลยอะเนาะนอนตะแคงกินข้าว
หายแล้วก็หล่นข้างบนนะ
นะ สบายเลยโอเคมาเลยลุงมาเลย
เดี๋ยวจะไปงาน
มาเดี๋ยวยืนถ่ายรูปคู่กับลุงวิทย์หน่อย
เอายืนหน่อย
เดี๋ยวยืนหน่อยยืนหน่อยอ้าวยืนหน่อย มายืนหน่อยยืนหน่อยยืนคู่กับลุงวิทย์ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ้าวถ่ายรูปเลย ถ่ายครึ่งหนึ่งอ้าว